กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งหลาย พี่ๆน้องๆมื้อนี้ สองคนคนคนพารวย สีมาทำตารางทักขิณามหารวย ต่อไปเป็นงวดที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแฟนๆที่ติดตามผลงาน ที่ผ่านมา งวดที่แปดบ่เข้าเด้อพี่น้อง ผิดหวังกันไป บ่เป็นหยัง ลองมาติดตามงวดที่เก้ากันต่อเด้อพี่น้องเด้อ ว่าตารางทักขิณามหารวย สีใด เลขตัวใด สีเด่นตัวใดสีรองตัวใด สีจับคู่จับหยังได้ตัวใด ขอฝากพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่ง กดกระดิ่งทั้งหมด ให้นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจในการทำคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับ สูตรเลข หวยเลขเด็ด ตารางทักขิณามหารวย อ้าวติดตามติดตามกันเลย ตาราง ตารางทักขิณา มหารวย บน บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อเลข ตารางทักขิณาให้บนอย่างเดียว งวดที่เก้า งวดนี้เป็นงวดที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาก็กดติดตาม งวดที่เก้า ส่วนมากเลขของผมจะให้เลขวิ่งอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง อย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว ประจำ วันพุธ ที่สิบหก กันยายน หกสิบสาม ม งวดที่เก้านี่ เลขเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เด่น ฝั่งนี้เลขรอง ส่วนเลขเด่น งวดนี้ได้แก่ เลขสี่เด้อพี่น้องเด้อ เด่นสี่ รอง เจ็ด เด่นสี่ รองเจ็ดเด้อพี่น้อง งวดนี้งวดนี้เด่นสี่รองเจ็ด แล้วเลขที่จับได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ เลขอยู่ในวงเล็บสี่เหลี่ยมนี่สามารถจับ เข้าหากันได้เด้อพี่น้อง ผลงานที่ออกมา สำหรับเลขดับเด้อพี่น้อง เลขดับ เลขดับงวดนี้คือเลขสาม นี่คือเลขดับ เลขดับคือเลขสาม อ้าวมาดูฟังเลขเด่น ที่จับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝั่งนี้ได้สี่ได้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้า นี่คือฟังเลขเด่นได้อพี่น้องเด้อ ฟังเลขรองก็จับคู่ได้มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เลขกันฟังนี่เด้อพี่น้องเด้อ กัน สี่สี่ กันฟังนี่ก็คือ เจ็ดเจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้อง เลขที่ให้มานี่ที่เขียนออกมานี่แค่เป็นแนวทาง ไม่สามารถบอกได้ว่าเลขจะออกตัวนี้ไหม แค่เป็นแนวทางสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น และไม่สามารถบอกได้ว่าเลขทั้งหมดนี้ ที่อยู่ในตารางทักขิณามหารวยนี่ สิออกตัวนี้บอสิออกตัวนี้ไหม อันนี้แค่เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากซื้อสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ให้กันฟรีๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟรีๆของแท้ต้องมีลายเซ็นของผมเด้อพี่น้อง ขอจงโชคดี นี่คือตารางทักขิณามหารวย งวดที่เก้า เด่น เด่นสี่เด้อพี่น้องเด้อเลขมันนี่เด่นสี่ รองฟังร้องนี่คือเลขเจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทาง สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล การซื้อหวยใต้ดินเด้อพี่น้อง หวยใต้ดินมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น นี่คืองวดที่เก้างวดที่เก้า ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กด กระดิ่ง กดกระดิ่งทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อไปและ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการ คำนวณหวยออกมาเด้อพี่น้อง งวดนี้คำนวณออกมาได้แล้วคือตัวตามตัวนี้แหละ ตามที่เห็นกันนี่แหละ บน งวดที่เก้า วิ่งอย่างเดียว ประจำวันพุธที่สิบหกกันยายน หกสิบสาม เด่นสี่ รองเจ็ด ในวงเล็บได้ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ ฝั่งสี่จับได้สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า กันสี่ สี่ ฝั่งเจ็ดได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า กันเจ็ด เจ็ด ดับสาม ให้ฟรีฟรี นี่คือลายเซ็นของสองคนค้นคนพารวย ขอจงโชคดี สอง คน คน พา รวย ติดตามติดตามว่าที่เขาวองวดต่อไปนี่ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ ก็ขอจบลงเท่านี้ ฝากกดติดตามผลงาน ในครั้งต่อๆไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อผมที่ทำเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อให้แฟนๆสองคนคนคนพารวย กับตะตารางทักขิณามหารวย ให้แฟนๆได้รับชมกันตลอด ผู้โชคดี ก็ดีไปผู้บ่โชคดีก็แก้ตัวกันไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ